โลกนี้คือละคร ช่วงเกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม
การขยายยาเชื้อชีวภาพ ไว้ใช้ตลอดไป ไม่ต้องซื้ออีกต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง การขยายยาเชื้อ ป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืช เป็นยาเชื้อชีวภาพ ที่ชื่อ ไตรโคเดอร์มา BT แล้วก็บิวเวอเรียนะครับ ไตรโคเดอร์มาก็คือ ชื่อเต็มไตรโคเดอร์มาฮาเซียนัมนะครับเป็น ยาเชื้อที่ใช้สำหรับป้องกัน โรคเชื้อราทุกชนิดนะครับ เคยมีคลิปคุยเอาไว้แล้วนะครับส่วน BT นั้นก็ป้องกันหนอนตัวเล็กตัวใหญ่ทุกชนิดนะครับบิวเวอเรียก็ป้องกันพวกหนอนตัวเล็กๆเพลี้ยไฟไรแดงเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาใช้ก็ต้องใช้ร่วมกันนะครับ BT บิวเวอเรียไตรโคเดอร์มา หมักแยกถังไว้นะครับเวลาใช้ก็ตักมา ผสมกันนะครับแล้วก็ผสมน้ำเพิ่มจากนั้นก็ สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นในแปลงการเกษตรของเราได้เลย ทีนี้ เชื้อทั้ง3ชนิดนี้เอามาจากไหน โดยเฉพาะไตรโคเดอร์มานั้นนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนส่วน BT บิวเวอเรียนั้นก็ลอง search ดูตามเน็ตนะครับมีบริษัทที่ผลิตขายอยู่นะครับก็ยังไม่บอกตรงนี้นะครับก็อยากให้ไปสืบค้นหาแล้วก็สั่งซื้อเอา เองนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับน่าจะไม่เกิน200 บาท ต่อชุดต่อซองประมาณ500 กรัมนั่นนะครับเมื่อเราได้มาแล้วนะครับให้ได้มาพร้อมกันนะครับ BT แล้วก็บิวเวอเรียนะครับแล้วก็ไตรโคเดอร์มาเมื่อเราได้มาแล้ว ก็วิธีขยายเชื้อนะครับ เตรียมถัง3ถัง เอาถังขนาด100 ลิตรก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราใช้เยอะก็ถังขนาด200 ลิตรก็ได้นะครับ สมมุติว่า เราเอาถังขนาด100 ลิตรก็แล้วกันนะครับเราใช้ไม่เยอะมาวางเลย3ถังนะครับเริ่มต้นจาก ไตรโคเดอร์มาก่อน ทั้งไตรโคเดอร์มาทั้งบิวเวอเรียแล้วก็ BT นี่นะครับเขา เป็นกลุ่ม เชื้อราแล้วก็ แบคทีเรียก็คือเชื้อราเหมือนกันแบคทีเรียก็เป็นเชื้อราเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มเชื้อราก็แล้วกันนะครับพวกนี้ ทั้ง3ตัวนี้นะครับเขา กินแป้งและน้ำตาลเป็นอาหารนะครับการที่เราจะขยายเชื้อเขานอกจากเขาจะขยายเชื้อ ได้ดีในน้ำแล้วนะครับ เราก็ต้องมีอาหารให้เขาด้วยนะครับอาหารของเขาก็ บางทีก็เลือกเอาแป้งหรือเอาน้ำตาลก็ได้หรือจะใส่ทั้งสองอย่างก็ได้เพื่อเอาง่ายๆนะครับเอาน้ำตาลอย่างเดียวก็แล้วกัน น้ำตาลที่ผมว่านี้ก็เราก็ไปหาซื้อกากน้ำตาลมานะครับเพราะมันง่ายแล้วก็ราคา ไม่แพงด้วยนะครับกากน้ำตาล ใส่น้ำ ในถัง100ลิตร ให้เหลือ เกือบเกือบเต็มนะครับให้เหลือไว้สักคืบก็แล้วกันนะครับไม่ต้องเต็มมากให้เหลือไว้สักคืบหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ตักกากน้ำตาลมา สัก1ลิตรเอาแค่1ลิตรเดียวพอนะครับ เอากากน้ำตาล1ลิตรนั้นนะครับมาเทใส่ กระมังไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเป็นกระมังที่เราจะ เทกากน้ำตาล1ลิตรลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปจากนั้นก็ขยำกากน้ำตาลให้เข้ากับน้ำเราจะไม่เทกากน้ำตาลลงไปในถัง100ลิตรเลยนะครับเพราะว่าถ้าเทลงไปเลยมันจะไปอยู่ที่มันจะไปนอนที่ก้นแล้วมันเราเอาไม้คนอย่างไรมันก็ไม่ละลายนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเราละลายข้างนอกก่อนโดยการ กากน้ำตาล1ลิตรเทใส่กระมังนะครับก็เติมน้ำจากนั้นก็ใช้มือนะครับมือขยำขยำใช้มือขยำขยี้ให้กากน้ำตาลนั้นละลายกับน้ำให้หมดจากนั้นก็ น้ำที่ละลายเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็เทใส่ไปในถัง ทำทั้ง3ถังอย่างเดียวกันเลยนะครับก็คือ เราจะให้ทั้งเชื้อไตรโคเดอร์มาเชื้อ BT แล้วก็เชื้อบิวเวอเรียนั้นนะครับเราก็ให้กินน้ำตาลอย่างเดียวก็แล้วกันก็คือเราขยำแล้วก็ขยำ น้ำถัง100ลิตรนั่นนะครับก็กากน้ำตาลก็ซื้อมาแค่ประมาณ5กิโลก็เอามา ให้อย่างละลิตรพอแล้วนะครับก็คือถัง ต่อ1ถังก็คือใส่กากน้ำตาล1ลิตรนะครับขยำให้เรียบร้อยแล้วก็เทแล้วก็หลังจากนั้นก็คนคนคนให้เรียบร้อย ทีนี้ก็ยาเชื้อ ไตรโคเดอร์มานั้นส่วนใหญ่จะเป็นขวดเล็กๆนะครับเราก็เมื่อเราผสมกากน้ำตาลกับน้ำ100ลิตรในถังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เทยาเชื้อใส่ลงไปเชื้อไตรโคเดอร์มาก่อนนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาถ้าเป็นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนั้นนะครับก็เทใส่ไปสักประมาณครึ่งขวดก็แล้วกันนะครับครึ่งขวดเทใส่ลงไปครึ่งขวดจากนั้นก็ใช้ไม้คนๆนะครับคนๆแล้วก็ปิดฝาที่ปิดนั้นก็ใช้ไม้ใช้แผ่นกระดานอัดอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องปิดแน่น อะไรนะครับปิดธรรมดาธรรมดาให้อากาศถ่ายเทได้ก็เป็น เป็นแผ่นไม้อัดอะไรปิดไปด้วยกันทีเดียว3ถังเลยก็ได้ส่วน BT และบิวเวอเรียก็เหมือนกันนะครับใส่ไปเรามันส่วนใหญ่ BT และบิวเวอเรียนี่เขาจะขยายเชื้อไว้ในแป้งนะครับเป็นผงเราก็ขยำเอาสัก1กำมือใส่ลงไปทั้ง BT ก็ใส่ไปอีกถังหนึ่ง1กำมือบิวเวอเรียก็ใส่ไปอีกถังหนึ่ง1กำมือเราก็มี3ถังคือมีถังไตรโคเดอร์มาถัง BT ถังบิวเวอเรียโดยการขยำกากน้ำตาล1ลิตรใส่ไปเหมือนกันแล้วก็คนเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นก็ใส่เชื้อไป BT และบิวเวอเรียนั้นก็อย่างละกัน1กำมือแล้วก็คนให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งเรียงกันไว้แล้วหลังจากนั้นก็อย่าลืมหาสติกเกอร์มาติดแล้วก็เขียนเอาไว้ด้วยนะครับว่าถังนี้เป็นไตรโคเดอร์มาถังนี้เป็นบิวเวอเรียถังนี้เป็น BT เพื่อเราจะได้รู้ว่าถังไหนเป็นอะไรยังไงนะครับจะได้จำได้หลังจากนั้นก็ปิดเอาไว้นะครับ ปิดเอาไว้แล้ว ตอนที่ใส่เชื้อลงไปแล้วเราก็คนอีกทีนะครับคนให้เข้าให้คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากใส่เชื้อไปเรียบร้อยแล้ว ปิดเอาไม้เอาแผ่นกระดานอัดมาปิดเอาไว้นะครับผ่านไปสัก 2-3 วันเราไปเปิดดูถ้าเกิดว่าบนเป็นเห็นเป็นฝ้าเป็นฟองด้านหน้านั้นอันนั้นก็คือว่าเชื้อเขาขยายเรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแค่ 2-3 วันนี้เราก็จะเห็นเชื้อแล้วก็คือเชื้อจะขยายเต็มหน้าถังอันนั้นคือเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไปใช้เลยก็ได้นะครับเวลาใช้ก็ตักน้ำในถังนั้นนะเอามาอย่างละ1ลิตรนะครับถัง200ลิตรเตรียมเอาไว้นะครับถัง200ลิตรอ๋อลืมพูดไปนะครับลืมพูดเรื่องน้ำที่จะนำมาใส่ในถังจะต้องเป็นน้ำที่ ไม่มีคลอรีนนะครับแล้วก็ไม่ปนเปื้อนพวกยาเคมีนะครับเพราะฉะนั้นน้ำตาม แม่น้ำลำคลองนั้นเราต้องระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นั้น ใช้เคมีกันเยอะแล้วบางทีไหลลงไปในแม่น้ำลำคลองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามียาเคมีฆ่า อะไร ปนเปื้อนนั้นนะครับเชื้อของเราก็จะตายน้ำที่เราใช้ก็ควรจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำบาดาลหรือ ประมาณนั้นนะครับน้ำฝนน้ำบาดาลดีที่สุดน้ำบาดาลนั้นเราก็ควร จะมาพักเอาไว้ก่อนหมายถึงว่าสูบมาแล้วก็มาพักไว้ในถังใหญ่หรือว่าในแท้งในอะไรก่อนก็แล้วแต่นะหรือไม่ก็มาใส่ถัง3ถังนั่นแหละแต่ว่าต้องพักเอาไว้นานๆก่อน พักเอาไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์ส่วนถ้าเป็นน้ำประปาที่มีเชื้อคลอรีนเราก็ต้องมาพักไว้ประมาณ2สัปดาห์ก่อนนะครับให้คลอรีนมัน อะไรให้มันสลายประมาณนี้นะครับให้มันเจือจางเราถึงจะได้น้ำที่มีความบริสุทธิ์พอที่เชื้อจะเจริญเติบโตได้ไม่ตายนั่นเองนะครับ เมื่อเวลาจะใช้เอาถัง สะพายหลังนั่นนะครับถังสะพายหลังที่เราใช้ฉีดพ่นนั่นนะครับส่วนใหญ่ก็ เป็นถังประมาณ 20-25 ลิตรนะครับเราก็ตักเอาไตรโคเดอร์มามา1ลิตร BT เอามา1ลิตรบิวเวอเรียเอามา1ลิตรเทใส่ไปในถังหลังจากนั้นก็เติมน้ำให้เต็มแล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันก็เอาไปฉีดพ่นได้เลยนะครับฉีดพ่นนั้นก็จะมีเชื้อ BT บิวเวอเรียไตรโคเดอร์มาอยู่ด้วยกันเชื้อพวกนี้ถ้าเขามีอาหารกินเขาจะไม่กินกันนะครับไม่ต้องห่วงใช้ด้วยกันได้นะครับ ใช้ไปด้วยกันได้เลยนะครับไปฉีดพ่นลงในแปลง เมื่อพ่นลงไปในแปลงนั้นเชื้อก็จะไปจับอยู่ตาม พื้นดินตามกิ่งตามก้านตามใบก็คือจับในทุกส่วนของต้นไม้ของต้นพืชที่เราฉีดไปนั่นนะครับเราควรจะฉีดตอนเย็นนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนั้นจะมีน้ำค้างมีความชื้นเย็นซึ่งเชื้อพวกนี้จะชอบเขาจะขยายปริมาณได้อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฉีดพ่นลงมาในแปลงนี่สมมติว่าในถังของเราฉีดไปสักประมาณ100 ล้านตัวอะไรอย่างนี้มันคงประมาณนั้นจริงๆนะครับมันเป็นร้อยร้อยล้าน ตัวเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเรามองด้วยสายตาไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเวลาฉีดลงไปในแปลงเรียบร้อยแล้วนั่นนะครับ ความชื้นเย็นแล้วก็น้ำค้างหรือถ้ามีฝนตกก็จะยิ่งทำให้เชื้อขยายเต็มแปลง ขยายในที่นี้ก็คือ เขาก็ขยายต่อไปเรื่อยๆทุกวันทุกคืนนั่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดพ่น ยาเชื้อ3ชนิดนี้แล้วนะครับบางครั้งในบางพืชนะครับอย่างเช่น ผมไปใช้ที่ไร่ ข้าวโพดนะครับที่จังหวัดเลยนั่นนะครับ สวนอื่นนี่ปรากฏว่าพวกหนอนลงในข้าวโพดหมดเลยแต่ว่าที่เราฉีดยาเชื้อ3ชนิดนี้นะครับฉีดตั้งแต่ ข้าวโพดขึ้น 2-3 ใบนั่นก็คือเพิ่งขึ้นก็ฉีดเลย แล้วก็ฉีดแค่ครั้งเดียวนั่นนะครับก็ไม่มีโรคแมลงมารบกวนอีกเลยเพราะว่า มีฝนมีน้ำค้างเชื้อเขาก็ขยายอยู่ในนั้นไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้พวกนี้ถ้าเรากลัวไม่มั่นใจเราก็ฉีดสัก2ครั้ง2ครั้งนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องฉีดบ่อย ในไม้ดอกในพืชผักก็เหมือนกันในพืชผักเนี่ยไปฉีดที่ทางเชียงใหม่นะครับผัก สองแปลงใกล้ๆกันนะครับผักกระหล่ำนั่นนะครับอีกแปลงหนึ่งนั่นนะก็ที่ไม่ได้ฉีดนั้นปรากฏว่า หนอนกินหมดนะครับส่วนแปลงที่ฉีดนั้นฉีดไปแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เริ่มปลูกใหม่ๆนะครับปรากฏไม่มีหนอนเลยอันนั้นเพราะว่าเขาสามารถป้องกันได้ 100% เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ยาเชื้อแล้วขอให้ มีความเชื่อมั่นนะครับไม่ใช่ว่าฉีดพ่นยาเชื้อไปผ่านไปแค่สัปดาห์2สัปดาห์อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ผ่านไปเดือน2เดือนเกิดไม่มีความมั่นใจเอายาเคมีไปฉีดอย่างนี้ก็จบกันพอดีนะครับเอายาเคมีไปฉีดนั้นก็คือเชื้อก็ตายหมดและยาเคมีนั้นเดี๋ยวนี้ พวกโรคแมลงมันดื้อนะครับมันไม่สามารถที่จะป้องกันยาเคมีทั้งหลายนั้นนอกจากเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับเป็นอันตรายต่อตัวเกษตรกรเองแล้วนะครับยัง ทำลายสภาพแวดล้อมต่างๆนานาด้วย ถ้าเป็นไปได้นะครับคนรุ่นใหม่ของเราคนที่มีจิตพัฒนาไปข้างหน้าแล้วนะครับรู้จักบาปบุญคุณโทษนั้นเราก็ไม่ใช้ เคมีที่เป็นอันตรายแล้วนะครับให้หันมาใช้ยาเชื้อชีวภาพซึ่งคุณสมบัติในการป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชนั้นมีเหนือกว่าเยอะนะครับขอให้รู้นะครับว่าเวลาฉีดนั้นฉีดตอนเย็นหรือถ้าฉีดตอนเช้าตอนกลางวันในช่วงวันที่ฝนตกก็ยิ่งดีนะครับฝนยิ่งตกยิ่งชอบนะครับพวกยาเชื้อพวกนี้ ยิ่งมีความชื้นฝนตกน้ำค้างยิ่งชอบไม่เหมือนกับยาเคมีนะครับยาเคมีนั้นสมมติว่าฉีดพ่นตอน 4 โมงเย็นตอน 6 โมงเย็นฝนตกลงมานี่เรียบร้อยนะครับป้องกันอะไรไม่ได้แล้วก็คือต้องฉีดใหม่เพราะว่าโดนน้ำฝนล้างละลายไปกับพื้นดินก็ไปทำลายจุลินทรีย์ที่ มีประโยชน์ในพื้นดินตายหมดอีกเหมือนกันพวกยาเคมีนี้ เป็นสิ่งที่ ไม่ดีมากๆนะครับถ้าเรา ทำการเกษตรแบบยั่งยืนเราจำเป็นที่จะต้องหันมาใช้ยาเชื้อชีวภาพนั่นเองย้ำอีกนิดนึงนะครับเชื้อ3ชนิดหามาให้ได้นะครับไตรโคเดอร์มาบิวเวอเรีย แล้วก็ BT ขยายเชื้อหาถังมา3ถัง ใส่น้ำเกือบเต็มถังทั้ง3ถังนะครับแล้วก็กากน้ำตาลเอามาอย่างละ1ลิตรนะครับ เทใส่กะละมัง1ลิตรก่อนแล้วขยำน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เทลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่เชื้อไปได้ ใส่เชื้อลงไปแล้วก็คนๆอีกทีนะครับใช้ ไม้ไผ่อะไรก็ได้นะครับคนแล้วก็ปิดฝาที่ปิดนั้นก็คือเพื่อไม่ให้น้ำฝนไม่ให้ฝุ่นอะไรลงไปแค่นั้นเองนะครับก็เอาฝาไม้ อัดแผ่นไม้อัดแผ่นอะไรก็ได้นะครับปิดไปด้วยกัน3ถังนั้นนะครับหลังจากนั้น 2-3 วันมาเปิดดูถ้าเห็นฟองฟูฟ่อง อันนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆก็เราควรจะหมักไว้สักประมาณ10หรือ15วันถึงก็เอาไปใช้ให้เชื้อมันขยายเต็มที่ขยายให้เยอะๆก่อน เมื่อน้ำลดนะครับสมมติว่าเราใช้ไปสักครึ่งถังแล้วเราก็เติมกากน้ำตาลไปอีก1ลิตรนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มถังอันนี้ก็ขยายเชื้อไปได้เรื่อยๆนะครับส่วนเชื้อที่เหลืออยู่เราก็เก็บเอาไว้ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นนะครับเก็บไว้ข้างนอกเก็บไว้ ในที่ไม่โดนแดดในที่ไม่มีความชื้นก็เก็บไว้ตามในพื้นที่บ้านของเรานั่นนะครับก็เชื้อ พวกนี้นะครับ เก็บเอาไว้ได้เป็นปีนะครับเป็นปีก็ไม่ตายหมดนะครับเชื้อที่เราซื้อมานั่นนะครับแต่ว่าที่เรามีอยู่ในถังนั้นก็ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องเราคอยเติมเชื้อบ้างเติมกากน้ำตาลบ้างเติมน้ำให้เต็มถังเอาไว้ตลอดเราก็ใช้ไปได้ตลอดนะครับซื้อยาเชื้อแค่ครั้งเดียวนั้นเราก็สามารถที่จะขยายเชื้อ ต่อเนื่องไปได้ตลอดไปเราจะเก็บเชื้อไว้เองก็ได้โดยการบรรจุขวดเอาไว้นะครับบรรจุขวดเอาไว้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับใส่ขวดน้ำลิตรเนี่ยนะครับอันนี้ไตรโคเดอร์มาอันนี้ BT อันนี้บิวเรียแล้วก็ไปวางไว้ตามพื้นบ้านที่อากาศเย็นหรือไม่ก็ไปใส่ตู้เย็นก็ได้ไม่เป็นไรเขาก็อยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อที่สามารถที่จะนำไปขยายต่ออีกก็ได้เพราะฉะนั้นการใช้การซื้อเชื้อมาเนี่ยเราก็ซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ใช้ได้ตลอดไปน้ำพร่องเมื่อไหร่ก็เติมน้ำเติมกากน้ำตาลถ้าเราอยากจะเลี้ยงให้เขาขยายปริมาณเพิ่มอยากจะเพิ่มอาหารแปลกๆให้เขาบ้างก็ไปซื้อเอาแป้งข้าวโพดนั่นนะครับขยำน้ำแล้วก็เทใส่ไปให้เขาอันนั้นเขาก็ดีเหมือนกันนะครับก็ ขยายด้วยแป้งข้าวโพดก็ได้คือพวกเชื้อ ราเชื้อแบคทีเรียที่เราขยายทั้ง BT บิวเรียไตรโคเดอร์มานั้นเขาก็กินได้ทั้งกากน้ำตาลและทั้งแป้งข้าวโพดนั่นเองแป้งข้าวโพดก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งของเขาเหมือนกันเราจะใส่ให้ก็ได้ไม่ใส่ให้ก็ได้อันนี้ก็คือการขยายเชื้อเพื่อใช้ตลอดไปนั่นเอง โลกนี้คือละครช่วงเกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม